ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดิน สิบสี่ไร่สองงานนะครับสิบสี่ไร่สองงานเป็นใบโฉนดกุดแดง อยู่ในตำบล ทะเลบกอำเภอดอนเอ่อตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับสิบสี่ไร่สองงานนะครับ ค่ายเพียงไร่ละ หนึ่งแสน สามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาทพร้อมราคาค่าหักโอน ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ ติดหน้าถนนนะครับ ความฟ้างของมันก็ไม่มากนะครับแต่ ถูกแบ่งแยกไปแล้วนะครับ ประมาณสองไร่ถึงหนึ่งไร่นะครับบ้านตรงนี้ นะครับถูกแบ่งแยกไปแล้วก็จะเป็นใบโฉนดนะครับ ลักษณะยาวเลยนะครับ ทุนท่านใดนะครับจะ ซื้อมาปลูกบ้านนะครับ ล้อมรั้ว นะครับ โอเคเลยนะครับสิบสี่ไร่นะครับไร่ไม่แพงเลยนะครับที่ดิน ไร่ละ แสนสามนะครับซึ่งเป็นที่ดินของคนมีกระตังนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรนะครับปล่อยให้เช่า ลักษณะแบบนี้เลย นะครับที่ดินก็จะมีไฟฟ้านะครับหน้าแปลง ใกล้ติดถนนคอนกรีตนะครับประมาณ หกสิบเมตรนะครับคอนกรีตอยู่ตรงนี้เองนะครับประมาณหกสิบเมตรก็จะเทมาถึงแปลงที่ดินแล้ว จากปากทางตรงนี้นะครับวัดอนามัยโรงเรียนนะครับอยู่ตรงนี้เลยชุมชนใหญ่นะครับเพียงแค่ ห้าร้อยเมตรนะครับ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนร้านค้า วัดอนามัยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ อยู่ในเขตตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ด้านทิศ ตะวันตกนะครับก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับของคนมีตังนะครับ ถัดไปอีกแปลงหนึ่งกำลังสร้างบ้านนะครับอีกแปลงหนึ่งกำลังสร้างบ้านของเขาก็สิบกว่าไร่เหมือนกันนะครับทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจากทีมงาน ประดิษฐ์ขายที่ดินนะครับ ข้อดีนะครับก็มี น้ำไฟฟ้านะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วมเป็น พื้นที่สูง ทำไร่อ้อยได้นะครับทำไร่อ้อยนะครับข้าวเช้าทำไร่อ้อยนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะ กับการเกษตรเท่านั้นนะครับเหมาะการเกษตรเท่านั้น ข้อเสียมันมีนะครับเดี๋ยวจะบอกข้อเสียให้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จาก ตำบลสระกระโจมนะครับเพียงแค่ สิบ กิโล อำเภอดอนเจดีย์นะครับเพียงแค่ ยี่สิบห้ากิโล สุพรรณบุรีหกสิบห้ากิโลจากเซ็นทรัลเวสเกตหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้ากิโลนะครับใช้คำว่าประมาณโดยประมาณ ที่ดิน ของแปลงนี้นะครับ ตรงข้ามที่ดินนะครับก็จะเป็นชาวไร่ชาวนา นะครับที่ทำ ข้อดีของมันก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับข้อเสียของมันแน่นอนมีแน่นอนนะครับ ใกล้ฟาร์มหมูนะครับนี่คือฟาร์มหมูนะครับใกล้ฟาร์มหมูนะฮะ กินไม่มีนะครับเป็นระบบของ โรงงานมาตรฐานของบริษัทไทยฟู้ดนะครับ ทุนท่านใดนะครับอยู่ในงบมือของท่านนะครับสิบสี่ไร่ สองงานนะครับไร่ละสามเอ่อหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ทุนท่านใดจะ มาดูนะครับมาชมได้เลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับราคานี้ห้ายักษ์นะครับไร่ละแสนสามนะครับไร่ละแสนสามเจ้าของบอกไว้แสนห้านะครับผมได้ต่อมาเลือกแสนสามแล้ว นะครับก็เลยมาทำการค่ายนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้พามาดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดค่ายในราคา สิบสี่ไร่นะครับไร่ละหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับราคานี้เป็นใบโฉนดขุดแดงนะครับทุนท่านใดจะมา ดูมาชมนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับจากทีมงานของประดิษฐ์ ในทีมค่าย นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มาจับจองนะครับมาซื้อที่อยู่อาศัยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงเลย นะครับทุนท่านใดก็ มาดูได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้เป็นที่สูงนะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอน น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ พื้นที่ เขตตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีโอเคนะครับ